สวัสดีครับกับผมนาย Jongrak Sounthawee รหัสนิสิต641101101 คณะวิทยาลัยการจัดการเพื่อการพัฒนาสาขาการบริหารงานตำรวจและกระบวนการยุติธรรมนะครับ วันนี้ผมก็จะมานำเสนอเรื่องความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับรัฐธรรมนูญและประชาธิปไตยนะครับ รัฐธรรมนูญนั้นเป็นกฎหมายสูงสุดที่จัดระเบียบการปกครองประเทศ ไม่มีกฎหมายใดมาขัดแย้งกับรัฐธรรมนูญได้นะครับ รัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายว่าด้วยการจัดระเบียบการปกครองของประเทศตั้งแต่ พุทธศักราช 2475 ประเทศไทยมีรัฐธรรมนูญแล้วทั้งหมด 20 ฉบับนะครับ รัฐธรรมนูญไทยระบุว่าประเทศไทยมีรูปแบบรัฐเป็นราชาธิปไตยภายใต้รัฐธรรมนูญ และปกครองในระบอบประชาธิปไตยแบบรัฐสภา หรือประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขกำหนดให้มีการแบ่งแยกอำนาจระหว่างอำนาจนิติบัญญัติ บริหารและตุลาการ รัฐธรรมนูญแต่ละฉบับกำหนดให้ผู้แทนราษฎรสมาชิกวุฒิสภามาจากการเลือกตั้ง และการแต่งตั้งแตกต่างกันไปครับ เช่นเดียวกับพระราชอำนาจของพระมหากษัตริย์ ประเภทของรัฐธรรมนูญนะครับ สามารถแบ่งออกเป็น 2 ประเภทนะครับ 1. รัฐธรรมนูญที่มีลายลักษณ์อักษร คือรัฐธรรมนูญที่มีบทบัญญัติรวมอยู่ในเอกสารฉบับหนึ่งหรือหลายฉบับกำหนดถึงระเบียบแห่งอำนาจสูงสุดของรัฐ 2. รัฐธรรมนูญที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษร คือรัฐธรรมนูญจารีตประเพณี หมายถึงขนบธรรมเนียม จารีตประเพณีคำพิพากษาของศาลยุติธรรม กฎหมายที่เกี่ยวกับกฎเกณฑ์การปกครองประเทศทางด้านการเมือง ธรรมเนียมปฏิบัติต่างๆนะครับ ที่ยึดถือติดต่อกันมา ต่อมาก็แบ่งแยกตามเนื้อหาและตามแบบวิธีนะครับ ก็มี รัฐธรรมนูญตามเนื้อหากับรัฐธรรมนูญตามแบบวิธีนะครับ และต่อมานะครับแบ่งแยกตามวิธีการแก้ไขนะครับ ก็มี 2 แบบนะครับ มีรัฐธรรมนูญที่แก้ไขยากกับรัฐธรรมนูญที่แก้ไขง่ายนะครับ และอันสุดท้ายนะครับ แบ่งแยกตามกำหนดเวลาในการบังคับใช้นะครับ มี 2 แบบนะครับ 1. รัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวนะครับ 2. รัฐธรรมนูญฉบับถาวรนะครับ ครับและในหัวข้อถัดมานะครับ ประชาธิปไตย การปกครองที่มีประชาชนเป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตย ตลอดจนมีสิทธิเสรีภาพตามกฎหมายอย่างเท่าเทียมกัน และการดำเนินการของรัฐจำเป็นต้องถือ ตามมติเสียงข้างมากเป็นตัวตัดสินนะครับ และหลักการสำคัญของการปกครองระบอบประชาธิปไตยนั้น มีทั้งหมด 5 อย่างนะครับ 1. หลักความเสมอภาค ความเสมอภาคทางการเมือง ประชาชนทุกคนสามารถมีส่วนร่วมทางการเมืองได้อย่างเท่าเทียมกัน ความเสมอภาคทางเศรษฐกิจ ประชาชนทุกคนต้องไม่ถูกกีดกันในการประกอบอาชีพ และความเสมอภาคทางโอกาส บุคคลสามารถจะได้รับการศึกษานะครับ 2นะครับ หลักสิทธิเสรีภาพและหน้าที่ สิทธิคืออำนาจอันชอบธรรมหรือประโยชน์ที่กฎหมายรับรองและคุ้มครอง เสรีภาพคือการมีอิสระที่จะกระทำสิ่งใด ๆ โดยต้องไม่ละเมิดเสรีภาพของผู้อื่น และหน้าที่คือสิ่งที่บุคคลต้องปฏิบัติหรืองดเว้นจากการปฏิบัติ บุคคลย่อมมีสิทธิเสรีภาพและหน้าที่ ซึ่งการใช้สิทธินะครับ 3นะครับ หลักนิติธรรม การใช้กฎหมายเป็นหลักในการบริหารประเทศ บุคคลทุกคนต้องอยู่ภายใต้กฎหมายนะครับ 4. หลักการใช้เหตุผล คือการใช้เหตุผลมาเป็นพื้นฐานในการตัดสินใจ และหากมีการตัดสินปัญหาด้วยการออกเสียงต้องยอมรับมติของเสียงข้างมากนะครับ และ 5. หลักการมีส่วนร่วมทางการเมือง การปกครองระบอบประชาธิปไตยนั้น ประชาชนมีส่วนร่วมในการปกครองประเทศทางตรงและทางอ้อม ทางตรง เช่น การออกเสียงประชามติ การเสนอถอดถอน ทางอ้อม เช่น การเลือกตัวแทนเข้าไปทำหน้าที่บริหารประเทศแทน
ประชาธิปไตยเนี่ยนะคะก็จะเป็นรูปแบบการปกครองแบบหนึ่งนะคะ โดยพลเมืองเนี่ยจะเป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตยนะคะ และก็เป็นผู้เลือกผู้ปกครองโดยออกกฎหมายโดยผู้มีอำนาจหรือว่าพลเมืองนั่นเองนะคะ ประชาธิปไตยนั้นนะคะก็จะต้องมีสิทธิเสรีภาพความเสมอภาคนะคะ สิทธิพลเมืองความยินยอม สิทธิในการใช้ชีวิตประมาณนี้นะคะ ในความคิดของดิฉันนะคะ ขอบคุณค่ะ